วัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง นางไหมยิปซี channel นะคะ ช่องในการดูดวงทาง YouTube นะจ๊ะ วันนี้แม่หมอจะมาทำ random ในหัวข้อเรื่องที่ว่า เขาคนนั้นของคุณนะคะ อยากมีคุณอยู่ในชีวิต บ้างไหม เขาอยากมีคุณอยู่ในชีวิตไหมคะ เขาคนนั้นของคุณนะคะ มาดูกันดูกันนะจ๊ะ โอ้โห The Hermit The Hermit สำรับนี้เป็นการส่องดูตะเกียงอย่างใจจดใจจ่อ ถามว่า เขาอยากมีคุณอยู่ในชีวิตไหม แน่นอนค่ะ เขาส่องดูคุณตลอด เขาย่อมอยากมีคุณอยู่ในชีวิต และตอนนี้คุณก็อยู่ในชีวิตของเขาค่ะ ในจิตวิญญาณของเขาเลยทีเดียว นะคะ ก่อนนอนนะคะ เขาก็ส่องคุณ หรือคิดถึงคุณจนหลับไป ตื่นขึ้นมา เขาก็ส่องคุณ และคิดถึงคุณใน ช่วงของวันนะคะ โอ้ Five of Swords Five of Swords สำรับนี้เขามีความกลัวนะคะ ดูเด็กคนนี้นะคะ กลัวหลายอย่าง กลัวกับปัญหาที่จะเกิดขึ้นในระหว่างความสัมพันธ์นะคะ เขาอยากมี คุณอยู่ในชีวิตอย่างแน่นอน แต่เขากลัวปัญหาหลาย ๆ อย่าง อุปสรรคเยอะอย่างอยู่นะคะ Six of Cups <laughs> เสียงแม่หมอ <laughs> โอ้ย <laughs> เสียงแม่หมอเป็นอะไร Six of Cups สำรับนี้ เป็นการ แบบแอบชอบ แอบชื่นชม แอบมีความสุขนะคะ ที่ได้มีคุณ ที่ได้รู้จักคุณอะไรแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็แบบรักคุณแบบ รักมากอะไรอย่างนี้นะคะ Page of Swords นะคะ ก็คือ เขาเนี่ย ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยจะมีอุปสรรคและปัญหาอะไรมากมายก็ตาม ถึงแม้ว่าตอนนี้จะนิ่งหรือจะดีลกันอยู่ก็ตาม เขาเนี่ย มั่นใจว่าอุปสรรคในครั้งนี้นะคะ เขาจะผ่านมันไปให้ได้ นั่นหมายถึงเขาอยากมีคุณอยู่ในชีวิตอย่างแน่นอน The Sun เขามองอนาคตว่าคุณกับเขาจะต้องมีกันและกันอยู่ในชีวิตและอย่างมีความสุขด้วย เขาอยากมีความสุขร่วมกันกับคุณ ไม่ว่าคุณจะโพสต์สตอรี่อะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือถ้าคุณโพสต์ไม่ได้บล็อกกันไปอะไร เขาก็คิดถึงวันเก่าๆที่เคยมีความสุขกันนะคะ เขาอยากมีความสุขกับคุณแน่นอน เขาอยากมีคุณในใจอยู่ดีๆอะไรในชีวิต อย่างแน่นอนค่ะ สองดาบ ก็ยังไม่มั่นใจนะคะ แล้วก็ Knight of Wands นะ ไม่มั่นใจว่าเขาจะไปต่อได้ไหม เขาจะทำมันได้ไหม Ace of Swords เขาจะต่อสู้กับปัญหานี้ได้ไหม ปัญหาเยอะอย่างอยู่นะคะ Death เขาจะจบปัญหานะคะ แล้วก็King of Swords เขาอยากที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตอย่างแน่นอน และเขาจะจบปัญหาของเขา เขาจะทำให้คุณอยู่ในชีวิตของเขาอย่างมีความสุขอย่างแน่นอนค่ะนะคะ ถึงแม้ปัญหาจะเยอะอย่างอยู่ก็ตามนะคะ วันนี้นะคะเขามีข้อความฝากถึงคุณนะคะ เป็นข้อความแบบ อยากบอกให้คุณได้รับรู้ว่าเขาอยากมีคุณอยู่ในชีวิตจริงๆค่ะนะคะ วันนี้เขามีข้อความฝากถึงคุณค่ะ คุณคือความงดงามของหัวใจ You are the beauty of my heart ว้าว นะคะรอยยิ้มของคุณทำให้ฉันรู้สึกอบอุ่นหัวใจ Your smile make me feel all warm inside นะคะคุณไม่รู้หรอกว่าฉันคิดถึงคุณแค่ไหน You just don't know how much I miss you คุณไม่รู้ว่าฉันคิดถึงคุณแค่คิดถึงเหรอ นะคะ เสียงแม่หมอก็เนาะ อะไรอีก ว้าว I hope you know ฉันหวังว่าคุณคงจะรู้ ว่าเขาอะคิดถึงคุณมากแค่ไหนนะคะ แล้วก็ฉันบอกไม่ได้ว่าฉันรักคุณมากแค่ไหนนะคะ I can't say how much I love you นะคะ เขารักคุณมากๆ คิดถึงคุณมากๆในตอนนี้ นี่แหละข้อความที่เขาฝากมาถึงคุณค่ะ